อืมอืม
นิ่มมันนะนิ่มหมูนิ่มเอาเลย
นี่
น้ำซุปมันกินบ้างเลยนะเฟิร์นไม่ทำให้อะไรแล้ว
นี่ครับ
ลองนะชิมน้ำซุปก่อน
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยอร่อยเจ้าเนี้ย
โอ้ย
อืม อร่อย
น้ำซุปอร่อยไหมล่ะไม่ใส่ไม่เลย
อืม
สดกินเลย
ไม่คิดนะว่าจะได้กินหมูกระทะจริงๆ
ผักก็เยอะ
ไปถ่ายในหมูสไลด์ด้วย
ใส่แพ็ค อีกอีกสี่แพ็คครับผมอยู่นู่น
อื้อหือ หมูนิ่มจะหมดแล้วจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ
พอก่อน
หมูนิ่มหมดแล้วนะ
ไม่ต้องห้ามแย่งหมูนิ่มหนูแล้วนะ
ก็มันหมดแล้วนี่ไง
ไม่ต้องแย่งแล้วหนูจะกิน
ครับเนี่ย
หมูนิ่มหมดเดี๋ยวไปกินหมูสไลด์
ร้อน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  น้ำจิ้มจิ้มจิ้ม น้ำจิ้มทำโอ๊ะโอ๊ะ ครับ อืม ลองแล้วผัก
เอาจากไม่ให้นะ เอาเถอะเอาผักน้ำสดนี้ด้วย เอ้า
อืม อืม
ว่า กินหมูกระทะ อืม แล้วก็หยุดสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองไงหยุดยาวสามวันเนี่ย อืม ใครไม่หยุดเหรอ มาใส่นะใครไม่หยุดเหรออันนั้นใส่นะ มันไส้ว่ะ โอเคโอเคแค่นี้ โอ้ยตายดีวางซะก่อนเพิ่น
โอ้
โอ้ยเด
ตายนู่น เราก่อนนู่น
มันนิสัยอ่ะ
นี่ครับโอโอแล้วครับผม คำโตโต โอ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 
ห้ามแย่งหมูนิ่มหนูเด็ดขาดเลยนะ
เฮ้ยมาเก็บบ้างไม่เดินได้ยินเลยเหรอ
อิ้ว อะ
เดิน
เออ ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวพ่อไปตัดต่อเอา
เออไม่ไม่เคยตัดต่อเลยกูเห็นน่ะ
อืม เดี๋ยวตัดต่อไม่เป็นไม่รู้ พ่อก็โหลดแอปตัดต่อมาดิแล้วก็แบบว่า จะได้ตัดต่อมันก็จะมีคลิปตัดมันจะมีแอปตัดต่ออยู่พ่อก็โหลดมาดิแล้วก็ตัดต่ออ่ะ
รู้รู้ รู้
ไม่เคยตัดต่อ
อะไรเลย
มาเดี๋ยวสอน
อืมขี้เกียจ
มาเดี๋ยวสอน
ไม่เอา
เดี๋ยวสอนให้
เอาผักบุ้งมาดิ
ไม่เอา
สอนไม่เอาเหรอ
เอาคนทำไมไม่มีหลังวันนี้มีการพิเศษตลอดเลย
ยังไม่ถึง
โอ้ยเอาผักบุ้งออกดิตาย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 
ยังยังไม่ถึง ยังไม่ถึงไง ยังไม่ถึงเวลามา เออยังไม่ถึงเพิ่งยี่สิบเอ็ดมันมายี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณเนี้ย
เอาอยู่ข้างนั้นใส่ผักเลยดิเฮ้ย อะไรวะ เด็กอย่างเดียวจริงๆเลย
กินผัก
เออ
อืม
ดูที่มันเด็กอย่างเดียวเลยอะไรของมันวะ ของมันหมดยังเฟิร์นหมูมันอะ
ดูแล้วครับเนื้อสดมากเลยดูเลย สดสด เนี่ย
เฟิร์นเคลียร์ให้ไปเคลียร์เคลียร์ดิ
สดมากเลยอ่ะ ยัง ยังดึกดักดึกดักดึกดักยังไม่ตายเลยอ่ะ
เออเอ
เนื้อดูดูดู
อดูดิโอ้โห โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออเออ
ยังมันยังไม่ตายอ่ะ
แม่ใส่น้ำอีกเอาน้ำออกก่อนแม่ใส่น้ำนะ
สด นี่เลย เจ้านี้ ชื่อน้องรัฐ
โม้ โม้หลาย
เข้าท่า เข้าท่า
สลาวหรืออีสาน
เออมามามา
มามาจีนก
อิ่มแล้วกินข้าวแล้ว
มากินอีกเลย
อย่าย่างหมูนิ่มหนู
ไอ้ไอ้ที่บอกว่าใครซื้อสปาไอ้นี่มาว่ะ
นี่
หมูนิ่มหนู
มาเนี่ยกินเบียร์เลยมา
ไอ้ชูแบ่งให้ขวดนึง เนี่ยใครซื้อมาสรรหามาเยายแต่ก็พูดโอ้โหตายแล้ว
โมโหเจนกกิน
ไม่ลอยเลย
โมโมโห
มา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 นี่ย่างกุ้งนี่
ย่างหมูย่างหมูชุบย่างหมูนิ่ม
ไอ้จิ๊บทำนั้นยังใส่เสื้ออีกอ่ะมามากินไอ้จิ๊บตามไปนั่นใส่
ข้าวอิ่มเนี่ย
มากินกุ้งสักตัว เมื่อวานเห็นคนนั้นเดินผ่านโอ้โหเขากินอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ คนเดินผ่านที่ร้านที่ซื้อหวยไอ้นบอ่ะ โหกินอย่างอร่อยฟันก็ไม่มี
เอาแม่เห็นเนาะ
จริงๆโอ้ ยายนาไง
อ๋อ
มากินกุ้ง ปลาหมึกก็มีฮะ แล้วรู้ได้ไง ฮะ จริงดิ ไอ้พวกใส่ไป โอ้โหเฟิร์นนาทีโอ้โหมุกเกี่ยวเลยโอ้โหได้แรงโอ้โหจริงดิ
โอ้ ดำแดง
ดำแดงใช่ไหม
อืม มาเดี๋ยวโหลดแอปจะต่อให้ แล้วก็ไปตัดต่อเดี๋ยวสอน
ไม่เอา
มา
โจโจ้ครับโจโจ้คำนี้โจโจ้ ดูคำนี้นะครับผม ให้ดูให้ดู ดูคำนี้โจโจ้เลย
อ้าปากพอง
นี่สุกี้ คำนี้คำใหญ่
ลืมเป่า
โจโจ้ ผมช้อนเลยเพิ่งรู้ว่า
ลืมเป่าร้อน
พริกดีเฟิร์นพริกดีพริกดีไม่พริกเลยนะสุกแล้วเนี่ย
คำใหญ่
ทำไมไม่มีรายการนั่นวะ
เดี๋ยวมี เดี๋ยวมา ยี่ห้าหนูถึง ถึงหนังอะเออ วันนี้มี ดูในตารางเรียบร้อยแล้ว ตารางหนูไม่โกหกหรอก แต่ตารางในโทรทัศน์อะโกหก
เกลียดพระเอกก็ชอบดู
อืม เอาดูนางเอกใช่ไหม นั่นไงมาแล้ว จบข่าวแล้วไง
ป้าเริ่มหมดเลยค่ะมือ อร่อยนะ สุดยอด
นิสัยเสียไม่ยอมตัดต่อไม่มีแอปไง ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแอปไหน
เอ้ยพูดมากอารมณ์เสียแล้ว ไม่รู้จักอะไร นิสัยเสียพอละยาวก็ยาวเลย
เราจะพูดทำไมอ่ะไม่กินก็ไม่กินเออ พูดเพื่อ
นี่อะไรหวังจะได้กินงั้นนะ
พูดเพื่ออะไร
นิสัยค่าห้องยังไม่มีอยู่เลย
แล้วพรุ่งนี้หนูไปเรียนด้วยนะ ห้ามตื่นสาย
เราจะพูดใส่กล้องเหรอ
ตัดต่อสิ เดี๋ยวตัดต่อให้
ไฟไข่มอดนี่เฟิร์นข้างไหนมอดเอาใส่เลย
ข้ามพอ
ยังมีอีกนะเนี่ย หมดยังของมันก็เหลือต้องยกมาใส่นี่มันเดี๋ยวคนอื่นจะได้กินอ่ะกินคนเดียวพอบนนั้น เอายกสิมันจะได้ใส่ฐานนี่เอา ยังมีอีกนะเนี่ยหมูน่ะ เอาดูกินดิ นี่น่ะก็อยู่หนีบหน้าสักทีนี่
กินหมูกระทะทุกอาทิตย์จริงๆ
แต่พรุ่งนี้ไม่ต้องรีดผ้าแต่เช้าคนช่วยใส่ใส่ชุดอะไรซ้อนนักเรียนเหรอ
นักเรียน
ยังมีปะมีใช่ปะ
มีชุดหนึ่ง
เปิดเอามานี่ใส่ไหม
โอ้ย
เอาไหมเอามาใส่ปะ
ไม่ไม่ไม่
เอาไหมล่ะไม่เกี่ยวเลยมาม่า
อืม
เอาเส้นใส่เอาไหม
ไม
ใครกินใครกิน
่
เนี่ยเข้มข้นเอาใครกิน
ไม
เอาไหม่
ไม่เอาไหม
ไม่ใส่ มันเข้ากันที่ไหนล่ะมาม่ากับหมูกระทะ มันไม่เข้ากัน
ไม่เกี่ยวกันนะเฟิร์น
เอ้า
กินนานแล้วไปเลย มาไหมไปได้กินใช่ไหม
อร่อย โจ๊ะคำนี้
โอ้โห
คำใหญ่ดู
ให้สุกก่อนนะให้สุกก่อนนะสุกแล้ว
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
กินกับถั่วก็เข้ากันนะคุณ
อย่าแย่ง
นี่ครับ โจ๊ะ
พูดไม่ทัน ปลาหมึกหายโดนแย่งหมด
โจ๊ะโจ๊ะคำนี้
ไม่ใช่ไหม
เบลอเบลอ
อืม
เอา
เป่าก่อนครับมันร้อน ร้อนร้อนร้อนต้องเป่าก่อน ร้อน
เอามาใส่บ้างนะ
หมูเหรอ ไป
ก็เอามาดิ
เดี๋ยวอืม
หนังมาแล้ว
พอป่ะเนี่ย
อืม
พอดีเดี๋ยวไฟเตาคันขึ้น
ต่อด้วยเป๊ปซี่ต่อนะครับผม
เดี๋ยวแล้วพอขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ต่อด้วยเป๊ปซี่ต่อ
อืมถึงน้องหน้าเฟิร์นเป็นไงล่ะมึง ไงล่ะมึง ไงล่ะ ตายปะล่ะ อ
โอ้
ื
ย
ม
เพื่อ
หึ
ทุเรศไงก็ลองทุเรศแต่มันชอบด้วย
กินสดๆไปเลย
มันชอบจะตายเฟิร์นมันชอบ
ถ้าไม่ตัดต่อแล้วมีใครที่ไหนอะจะมาติดตาม อยากได้ยอด
พูดมาก พูดแต่ละคำเข้านู่น
ตัดต่อสิ
พูดล้ำไปล้ำมาอยู่ใช่ไหม
ไอหมูเขาบอกอะไรแล้วกันเนาะ
จะปลาหมึกแล้ว
ฮะ
ปลาหมึกปลาหมึกจง
แป๊บซี่ใส่ไม่หน่อย แป๊บซี่เฟิร์น
หัว
เราก็แน่นต่อไปทีนี้
ฮะ
เราก็แน่นต่อไป เดี๋ยวปีใหม่เขากินอีก
เย่
อยู่กับแม่มีปัญหาได้กินไหม มีแต่พ่อมันได้กินไหมไม่
อืม
ทำไมแม่น้ำซุปเยอะจังเดี๋ยวนี้
โอ้อีกแล้วครับผม
มันอยู่น้ำแข็งมัน
เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก็น่าจะ
อย่าลืมกด ติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ ให้
กด
จิ๊บผาเป้า